ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะ ป้าเพรซซี่ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาลงครัวนะคะ ในเมนูนะคะ พายกล้วยใส่ชีสนะคะ เรามีกล้วยใช้กล้วยอะไรก็ได้นะคะ กล้วยไทยหรือว่ากล้วยหอมก็ได้นะคะ แล้วก็มีแซนด้าชีสแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนี้นะคะ เราก็มาทำการสไลด์กล้วยของเรานะคะ ใช้กล้วยไทยก็ได้นะคะ เรามีกล้วยแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นเลยนะคะ หั่นเขาเป็นแว่นๆนะคะ หรือว่าจะหั่นเฉียงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี้ก็ได้นะคะ แต่บางๆนะคะ บางๆ นี้นะคะ หั่นเขาอย่าหนานะคะ ดูว่าเราจะทำกี่อันนะคะ นี่ค่ะ หั่นเตรียมไว้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ พอเราหั่นกล้วยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สไลด์ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามีขนมปังนะคะ ไม่มีขอบนะคะ ใช้ขอบแบบนี้นะคะ ขาวๆแบบนี้นะคะ กดเขาอะค่ะ นี่นะคะ กดเขาให้แบนนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะได้อ่า ทำพายของเราง่ายๆนั่นเองค่ะ พายกล้วยใส่ชีสนะคะ นี่ค่ะ พอกดเขาเป็นแบนแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ ให้มันแบนหน่อยนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็เอาชีสที่เป็นแผ่นแซนด้าชีสแบบนี้นะคะ วางลงไปเลยนะคะ นะคะ ทีนี้ก็เอากล้วยของเรามาเรียงนะคะ นี่ค่ะ เรียงแบบนี้เลยนะคะ เรียงไปแบบนี้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ เป็นเมนูของว่างว่างได้สบายเลยนะคะ ทีนี้พอเราเรียงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการนะคะ ม้วนเขาค่ะ ค่ะ ม้วนเข้าไปเลยนะคะ ม้วนให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ กดๆเขา นี่ค่ะ นี่นะคะ เก็บหัวท้าย นี่นะคะ นี่ ให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใช้ นี่ค่ะ ไม้จิ้มฟันของเรากลัด กัดเขานะคะ นี่ค่ะ กัดให้เขาอยู่นะคะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้หัวท้ายนี้เราก็กลัด คือเวลาเราทอดเขาจะได้ ชีสเขาจะได้ไม่ไหลออกมานะคะ นี่ค่ะ กัดเขาแบบนี้นะคะ ก็ทำเท่าจำนวนที่เราจะทำเลย นะคะ นี่ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ นี่ค่ะ กัดเข้าไปเลย นี้ นะคะ นี่ก็วางไว้ ก็เราจะทำกี่อันเราก็ นะคะ ทำไปเลยนะคะ ป้าก็จะขอทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ป้าก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า กล้วยนะคะ พายกล้วยไส้ชีสนะคะ เราก็มาทำขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือมาตอกไข่นะคะ เราจะเอาเอา พายของเรามาชุบนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็ตีเขา นะคะ ให้ละเอียดนะคะ ทำไมป้าต้องใช้จาน เพราะว่าเวลาเราเอา พายของเรามาชุบนะคะ มันจะได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้าเบซี่ก็มาตั้งน้ำมันนะคะ ก็ รอให้เขาร้อนนะคะ ทีนี้เราก็เอา พายของเราลงไปทอดนะคะ กรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ก็เอามาชุบไข่นิดนึงนะคะ ให้เหลืองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอดเลย นะคะ นี่เอาลงไปเลยนะคะ คือไข่เนี่ยจะทำให้เขาเหลืองน่ากินนะคะ นี่นะคะ อย่าไปทอดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ คือเราทอดให้เหลืองก็โอเคแล้วนะคะ เอ่อ อ่า ส่วนไอ้ที่เหลือนะคะ เราอย่าเพิ่งเอามาแช่นะคะ เพราะว่าขนมปังเนี่ยเวลาโดนเปียกๆเนี่ยเขาจะเขาจะยุ่ยนะคะ เวลาเราจะเอาลงไปทอดเราค่อยเอามาชุบไข่นะคะ อ่า เอามาชุบไข่ไว้รอเลยไม่ได้นะคะ ขนมปังเราจะยุ่ยนะคะ ค่ะ พอเราทอดมานะคะ แล้วก็กลับเขาเห็นไหมคะ นี่เขาก็เริ่มเหลืองๆแล้วนะคะ นะคะ อย่าไปใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่ะอ่อนๆไปหากลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ นี่ค่ะพายของเรา ส่วนสองอันที่เหลือเราเวลาเราค่อยทอดนะคะ ป้าเพซซี่ก็ขอทอดเขาให้เสร็จเลยนะคะ ค่ะ ใครชอบให้เหลืองมากๆแบบนี้นะคะ ก็เอาแบบเหลืองๆแบบป้านะคะ ใครชอบให้เหลืองน้อยๆก็แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ป้าเพชรชอบให้กรอบๆหน่อย นะคะ เอาที่เรากินนะคะ เอาที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะ ป้าก็ขอทอดให้เสร็จก่อนเนาะ ค่ะ หลังจากเราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถอดไม้เสียบออกนะคะ แล้วก็มาจัดจานกันนะคะ นะคะ ทีนี้เราก็มาจัดจานกัน ก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็ นี่ค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยนะคะ ก็แบบนี้ นะคะ ทีนี้เราก็ไปทำการชิมกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ อะไร โอเค คิดมองไม่เห็นตัวเองหรือเปล่าคะ ก็นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นะคะ พายกล้วยไส้ชีสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการชิมกันนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่กับลุงคิดก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะมาชิมไปด้วยกันค่ะ ก็ลุงคิดเพิ่งกินกาแฟเสร็จนะคะ พอดีลงมาจากข้างบนเรียกลงมาก็เอาน้ำแล้วกัน นะคะ ป้าเพชซี่ก็มีกาแฟนะคะ ก็ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยละ ก็
Okay.
<laughs> ก็โอเค ดูงงๆค่ะ นี่นะคะ ดู นี่ น่ากินมากเลยนะคะ มา
Mm.
เข้ากันกับชีสเนาะ
Wow. Mm.
อืม อืม อืมเข้ากันกับกาแฟมากเลย
อร่อย Mm, that's good. Wow.
อืมอร่อยไหม
I have to admit you something, Babetsi. Never in my life I eat banana and cheese together. This is the first time for me.
First time ลุงคริส
Yes, first time for me. But I think that match.
แมทใช่ไหม
Banana and cheese match good.
คือกล้วยอะค่ะ เจ๊ไก่เขากล้วยมาฝาก
Mm-hmm.
เจ๊ไก่
Mm.
นะบิงกล้วยอะรอด for us
Yes.
ก็เลยไม่รู้จะกินไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องเอามาทำเมนูเนี้ยค่ะ
อร่อย
มันก็มันเข้ากันค่ะเรื่องคริสเป็นคนที่ชอบชีสอยู่แล้วค่ะ หั่นมาสองอัน ต้องไปเอามีดมาหั่น มาหั่นมันเข้ากันมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าขออนุญาตไปเอามีดนะคะมา ลุงคิดอ่า can have อ่า one นะ
Mm-hmm.
only one
Mm-hmm.
No no you can have ไอที่ cut already ลุงทำเนี่ยมาให้ลุงให้ลุงไอที่ตัดไปแล้ว เดี๋ยวป้าตัดใหม่ได้นะคะ เพราะ ว่า
Look like the apple pie in
เย่ก็พายไง
Mac
แม็ก
McD.
แม็กดีใช่ไหม
Yes.
ก็บอกเหมือนพายเออเวลาเราไปกินอ่ะ ที่ร้านแม็กนะคะ
Cannot say the name.
โอ้กรอบ มันอร่อยมากเลยค่ะอร่อยจริงๆเข้ากันมากกับกาแฟ เข้ากันจริงๆค่ะ
Mm.
เสียงหมาข้างบ้านเขาเห่าจังเลยค่ะ ไม่รู้หมาเขาเป็นอะไร ค่ะ ก็ ป้าเพรซซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ พายกล้วยนะคะ ไส้ชีสนะคะ อร่อยไหมถูกใจไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะคะ เสียงเสียงสั่นเลยนะ
Really good.
ลุงกิ๊ก อร่อยมากอย่างนี้เลยครับ
Mm.
ก็ มาทำให้ดูแล้ว มาชิมให้ดูแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ป้าเพรซซี่ก็กับลุงคริสก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพรซซี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะคอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดลูกกระดิ่งปิ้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 งไว้ด้วยนะคะ เวลาป้าเพรซซี่มาอัพวิดีโอคลิป ก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพรซซี่แล้วก็ลุงคริสนะคะ อร่อยมาก ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
อร่อยมาก